สวัสดีลูกค้าทุกท่านครับ วันนี้ร้านราชาหัตถกรรมล้านนาเชียงใหม่นะครับ เรามีฉัตรทองเหลืองนะครับ มานำเสนอนะครับ ทั้งหมดนี้มีทั้งหมด 26 ตัว มีเจ้าของหมดแล้วนะครับ เรายังไม่ได้ทำสีทองนะครับ เดี๋ยววันนี้เราก็จะทำสีตอนนี้เป็นงานที่ยังไม่ได้ทำสีนะครับ ความขนาดของฉัตรตัวนี้นะครับ ตัวนี้พ่นสีทองแล้วนะครับ แต่ยังไม่เสร็จต้องเก็บรายละเอียดใหม่นะครับ ความสูงนะครับจากยอดถึง
10 เซนครับ
เท่าไหร่นะครับ
50 เซนครับ
50 เซนติเมตรนะครับ แต่ถ้าจากยอดจนถึงเสาด้านล่างนะครับ อยู่ที่ประมาณ 1 เมตรนะครับ ครับอยู่ที่ประมาณ 1 เมตร แล้วก็ความกว้างของฉัตรตัวล่างนะครับ อยู่ที่ 10 เซนติเมตรนะครับ ฉัตรตัวนี้ลูกค้าสามารถสั่งจองได้นะครับนำไป ประดิษฐานรอบ พระเจดีย์นะครับ ก็คือรอบพระธาตุหรือพระเจดีย์เนี่ยก็จะมีเจดีย์ตัวใหญ่ที่องค์ใหญ่นะครับ ที่เป็น เจดีย์หลักของพระธาตุแล้วเจดีย์เหล่านี้เนี่ยฉัตรเหล่านี้เนี่ยสามารถที่จะไป ไว้รอบเจดีย์สวยงามเลยทีเดียวนะครับ หรือจะไว้ตาม ประตูโขงนะครับ ประตูเข้าวัดนะครับ หรือนำไปประยุกต์ใช้กับงานอื่นๆก็ได้นะครับ ขอรายละเอียดเพิ่มเติม ID Line หมายเลขโทรศัพท์ 0956925563 0956925563 ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ